คุณหญิงสุดารัตน์ยันดิจิทัลวอลเล็ตไม่ตอบโจทย์คนแห่เทียบกับนโยบายลุงตู่คุณหญิงสุดารัตน์ชี้คนชนชั้นกลางเผชิญความสาหัสวิกฤตเศรษฐกิจยันดิจิทัลวอลเล็ตไม่ตอบโจทย์เชื่อไม่เกิดพายุหมุนสี่ลูกคนแห่เทียบกับนโยบายลุงตู่วันที่หนึ่งสิงหาคมหกเจ็ดคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยให้สัมภาษณ์อมรินทร์ทีวีออนไลน์ วิเคราะห์ถึงปัญหาเศรษฐกิจว่าเรื่องนี้สาหัสมากสำหรับประชาชนตั้งแต่ชนชั้นกลางลงไปโดยเฉพาะปัญหาปากท้องรายได้ลดลงเกือบทุกครอบครัวขณะที่รายจ่ายสูงขึ้นเรียกได้ว่าของแพงทั้งแผ่นดินเพราะค่าไฟค่าน้ำมันที่รัฐบาลไม่สามารถทำได้ตามที่ได้หาเสียงไว้รายได้ไม่พอรายจ่ายทำให้หนี้ครัวเรือนทะยานสูงขึ้นอีกทั้งยังมีหนี้นอกระบบที่มีดอกเบี้ยแสนโหดยิ่งซ้ำเติมและเปรียบเสมือนงูกินหางสิ่งที่เป็นอันตรายมากเพราะหนี้สินเหล่านี้ทำให้มีหนี้เสียพุ่งสูงขึ้นจากปีที่แล้วแบบก้าวกระโดดโดยเฉพาะหนี้เสียที่การกู้ไปกินไปใช้และหนี้เสียของการผ่อนบ้านผ่อนรถซึ่งนโยบายที่รัฐบาลออกมาไม่ตอบโจทย์คุณหญิงสุดารัตน์กล่าวต่อว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาสำหรับการทำงานไม่ได้ลงไปดูการแก้ไขปัญหาปากท้องไม่มีการสร้างงานสร้างรายได้ให้อย่างยั่งยืนรวมถึงไม่ไปดูต้นทุนการผลิตที่ทำให้ของแพงทั้งแผ่นดินและไม่มีการเข้าไปแก้หนี้อย่างเป็นระบบซึ่งการแก้หนี้ที่ทำกันในขณะนี้ที่ผ่านมาเคยทำมาแล้วหลายรัฐบาลสิ่งที่ทำคือต้องปรับโครงสร้างแก้หนี้เติมทุนซึ่งพรรคไทยสร้างไทยพยายามผลักดันกองทุนเครดิตประชาชน เพื่อให้ประชาชนสามารถตั้งตัวได้และสามารถเข้าถึงเงินกู้โดยไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน อย่างไรก็ตามสำหรับการแก้ปัญหาเศรษฐกิจระยะสั้นและระยะยาวมองว่าสอบตกส่วนการประเมินผลงานของรัฐบาลและตัวของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีอยากให้ประชาชนเป็นคนประเมินซึ่งไม่อยากให้ถูกกล่าวหาว่าตนเป็นฝ่ายค้านที่มีอคติและย้ำว่าการแก้ปัญหายังไม่ถูกจุดคนกำลังอดอยากกำลังจะอดตายและหนี้ท่วมหัวมีนโยบายไหนบ้างที่แก้ไขได้และเห็นเป็นรูปธรรมซึ่งขณะนี้กำลังเอาแต่เรื่องทุนใหญ่เข้าโดยไปหวังที่นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งนโยบายไม่ตอบโจทย์หากนโยบายนี้แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางและแจกเป็นเงินสดรับรองว่าตัวเลขทางเศรษฐกิจจะดีขึ้นอย่างยั่งยืนแต่กลับแจกเป็นดิจิทัลวอลเล็ตซึ่งพูดง่ายๆคือคูปองดิจิทัลไม่ใช่ดิจิทัลมันนี่และไม่ใช่บาทดิจิทัลดังนั้นจะอ้างว่าเพื่อปลูกพื้นฐานไปสู่การใช้ดิจิทัลคงไม่ได้แต่เป็นเพียงคูปองดิจิทัลเท่านั้นเองและนำไปแลกของซึ่งเหตุใดจึงต้องกู้เป็นเงินบาทและเสียเงินค่าแลกเปลี่ยนจากเงินบาทเป็นคูปองดิจิทัลและจากคูปองดิจิทัลไปเป็นเงินบาทซึ่งตนมองว่าไม่ตอบโจทย์เนื่องจากหากลองไปถามผู้เป็นรายย่อยที่รัฐบาลมุ่งหวังจะให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจจะในระดับฐานรากในอำเภอตำบลและหมู่บ้านไม่สามารถใช้ได้จริงซึ่งถามว่าเขารับหรือไม่คงรับเพื่อแลกของเปลี่ยนของเหมือนสมัยของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งต่างกันที่พลเอกประยุทธ์แจกทุกเดือนแต่นโยบายของรัฐบาลในครั้งนี้แจกครั้งเดียว และปัญหาสำคัญคือร้านค้ารายย่อยในอำเภอตำบลและหมู่บ้านอาจไม่สามารถเข้าร่วมโครงการหรือรับดิจิทัลวอลเล็ตนี้ได้เพราะเขาต้องการเงินสดเพื่อที่จะนำมาหมุนวันต่อวันดิจิทัลกว่าจะแลกเป็นเงินมีขั้นตอนและใช้เวลาไม่ต่ำกว่าหกเดือนจึงมีคำพูดที่พ่อค้าแม่ค้าสะท้อนมาว่าโครงการของพลเอกประยุทธ์ดีกว่าเช่นโครงการคนละครึ่งเมื่อขายของมาทั้งวันช่วงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาจะมีเงินโอนเข้าแอปเป๋าตังซึ่งสามารถนำไปถอนและนำไปใช้จ่ายซื้อของเพื่อมาขายต่อได้ ดังนั้นยืนยันว่านโยบายดิจิทัลวอลเล็ตคือสิ่งไม่ตอบโจทย์สิ่งที่คาดหวังจะให้เป็นพายุหมุนสี่ลูกซึ่งตนรับรองได้ว่าไม่มีทางเกิดขึ้นได้แต่จะกลายเป็นพายุทอร์นาโดที่พัดด้านล่างราบคาบและดูดขึ้นค่างบนะซึ่งตนมองว่านี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นเกิดขึ้นและมองว่าดำเนินการแล้วไม่คุ้มเสียนอกจากนี้ยังได้หนี้สินของประชาชนทุกคนไปพร้อมๆกันไม่ใช่ความมั่งคั่งของทุกๆคนแต่ความมั่งคั่งจะขึ้นอยู่กับคนชั้นสูงแต่ความยากจนและหนี้สินจะอยู่กับประชาชนทุกคนต่อไปนอกจากนี้ยืนยันว่าการดำเนินนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตตนคัดค้านซึ่งไม่ใช่การค้านไม่ให้แจกแต่การแจกแบบนี้เป็นการกระทำได้ไม่คุ้มเสียซึ่งจะสร้างมรดกบาปคือหนี้สินไปชั่วลูกช่วยหลานและการกระตุ้นเศรษฐกิจอาจจะดีขึ้น ศูนย์จุดห้า ในไตรมาสที่แจกและหมดไปหากจะแจกจริงขอให้แจกเฉพาะคนกลุ่มเปราะบางและให้เป็นเงินสด